ก็สวัสดีครับผู้ชมครับที่ผมเกม Roblox นี่เองครับ Roblox ใช่แล้วผมนะเห็นนี่ไหม ตัวเฮี้ยเดินอะไรอยู่ไม่รู้ โหไปแล้ว วันนี้ผมจะเล่นเกมแมทผีครับที่ว่าผมต้องหนีแล้วต้องไปแอบต้องไปซ่อนครับ เนี่ยมึงเดินนี่อยู่เนี่ย เดินไปแล้วไปแล้ว ผมโอ้ยไปแล้ว ไปเถอะเออ ผู้ชมนะเคยเล่นนะ เราไปเล่นกัน ไปเล่น ผมไม่เคยเล่นนะ เฮ้ย แล้วมันตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย มาแล้ว เชี่ยตามกูทำไมอย่าตามกูน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว กูตายกูตาย กูตายตายเพราะผี เฮ้ย เฮ้ยโซนิกโซนิกโซนิกว่ะเฮ้ยกูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลยโซนิก โอ้ เออเกิดที่เดิม เฮ้ย โซนิกอย่าตามฉันมา จะเป็นพ่อมึงอะไร โอ้ตาย โอ้ โอ้ยอ้าวเกิดที่เดิมอีก อ้าวไม่ใช่เกิดที่เดิม เกิดห้องไหนวะอ๋อห้อง นี่ห้องเอ้ยเฮ้ย ไอ้นี่นี่ ตามห้องอ๋อโดนไล่แล้วโดนไล่แล้ว เฮ้ยโดนไล่โดนไล่เว้ยอ้าวโอ้โหศพไปนู่นดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นนะเฮ้ยโอเคตาย โอ้โห อันนี้ผมไม่กลัวครับผมไม่กลัวผีครับผู้ชมไม่กลัวครับ ผู้ชมไม่กลัวครับ ใช่ เฮ้ย อะไรวะ
I sacrifice myself.
พูดเที่ยอะไรเนี่ยไม่พูดไม่อย่างดังเลย เฮ้ยดิกินไปทางนู้น พูดทำไม
Find myself.
อ๋อเขาเป็นฝรั่งเขาไม่ได้เป็นคนไทย เฮ้ยมึงอย่าทำ กูตาย โอ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โหย กูไม่น่ากลัวหรอก แต่กูหัวร้อนอะ หัวร้อนมากเลยแม่ง โอ้ยเหี้ย นี่นะทางปิด เฮ้ย มึงเปิดประตู มึงเปิดมา มึงเปิด โอเค ขอบคุณมาก โอ้ยเหี้ย ตัวเหี้ย ไอ้สัตว์ สัตว์ กูไม่ดิ โว้ย เกิดไหนวะ อ๋อ เกิดโถส้วม มึงอะ เชี่ย ดีนะกูไปทัน เฮ้ย เกิดเหมือน เฮ้ย กูรอด เฮ้ย กู ไอ้ดูกู เรื่องหาพ่อ เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ไอ้หนู เฮ้ย จะตาย เชื่อไหม เฮ้ย เบคอนไปแล้ว แต่กู โอ้ my god โอ้ อะไรวะ ตอนเนี้ยกูตายกี่ครั้งวะ มันไม่ถึง 10 อะ ไม่รู้อะ แต่นึกออกได้ว่าน่าจะสี่นะ ผู้ชมต้องบอกผมว่าผมตายกี่ครั้งนะครับ น่าจะล้านรอบ ไม่ใช่ครับ มั่วแล้ว ล้านรอบแล้ว เออ เสียง โอ้ย เหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย มึงจะไปหาพ่อมึงอะ อย่าไปหากู เออ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย พี่กิน โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ กลับมาแล้ว เพราะว่ามันแหลก แหลก มันแหลก สวัสดีเพื่อน เออ เพิ่งเห็นว่ามีไฟฉาย ไม่ได้สนใจไฟฉายเฉย เฮ้ย ตัวเหี้ย กูไม่เอานะไอเนี้ย กูไม่เอานะ มึงอย่าไปหากู มึงอย่าไปหากู มึงหาใครวะ เฮ้ย มึงอย่าหากูนะมึง ต้องย่อง ย่องมันเห็นกูอะ เนี่ย กูไม่ชอบตัวเนี้ย ไอตัวสีดำๆอะ ไอหน้าอ้าปาก อ้าปากยิ้มอะ อ้าปากสีดำๆอะ กูไม่ชอบเลยหน้าแบบเนี้ย มึงอย่าไปหากู มึงหากูอะ ดูผู้ชมมันน่ากลัวไหมครับ เฮ้ย มึงอย่าหากู เฮีย กูไม่ชอบเลย คือว่า แม่ง แมตช์แม่งไม่โคตรน่ากลัวเลย เข้าทำไมวะ อ๋อ ผู้ชมนะ บ๊ายบาย